เคยไหมคะ อยู่ดีๆ เพื่อนร่วมงานก็ถามตรงๆว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน หรือบางทีก็มาสั่งงานเหมือนตัวเองเป็นหัวหน้า ทั้งที่เรายังนั่งงงอยู่กับแฟ้มตรงหน้า ฟังแล้วหงุดหงิดใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องการรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่ชอบล้ำเส้นกันแบบง่ายๆ ฟังแล้วคุณจะได้ทั้งเทคนิคในการวางขอบเขตอย่างสุภาพ ได้ประโยคกันชนที่หยิบไปใช้ได้จริง และยังเก็บบรรยากาศการทำงานไว้ให้สบายใจขึ้นด้วย รับรองว่าหลังจากจบคลิปนี้ คุณจะไม่ต้องนั่งเก็บกดเงียบๆ เวลาเจอคำถามเสี่ยงอารมณ์อีกต่อไป
ในวัฒนธรรมการทำงานแบบบ้านเราคำว่าเกรงใจ แทบจะเป็น ดี เอ็น เอ ที่ติดมากับการเข้าสังคม เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆว่า การทำตัวสุภาพ ไม่ขัด ไม่เถียง คือมารยาทที่ดี แต่ปัญหาคือ เมื่อคำว่าเกรงใจไหลล้นออกมา จนกลายเป็นการยอมเสียเปรียบ ทั้งที่จริงแล้วนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเรา หรือไม่ใช่สิ่งที่เราควรรับผิดชอบ สิ่งที่ควรจะเป็นความสุภาพ กลับกลายเป็นความอึดอัดในใจ และสุดท้ายทำให้ความสัมพันธ์ในที่ทำงานบิดเบี้ยวไปอย่างเงียบๆ ในเชิงประจักษ์ นักจิตวิทยาหลายคนชี้ให้เห็นตรงกันว่า การที่คนเรายอมทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง อาจจะช่วยให้สถานการณ์เฉพาะหน้าดูราบรื่นขึ้น แต่ระยะยาวมันกลับส่งผลเสียต่อทั้งความมั่นใจในตัวเอง และคุณภาพการทำงาน เพราะเรากำลังบอกสมองตัวเองซ้ำๆว่าเสียงของเราสำคัญน้อยกว่าคนอื่น นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งที่งานจริงๆ อาจไม่ได้หนักมากนัก แต่หนักตรงที่ต้องเก็บความอึดอัดไว้ข้างใน การวางขอบเขตจึงไม่ใช่การแข็งกร้าวหรือเอาชนะ แต่คือการบอกให้ชัดว่าพื้นที่ไหนคือสิ่งที่เราพร้อมจะยอมรับ และพื้นที่ไหนที่เราไม่สามารถให้ใครก้าวล้ำเข้ามาได้ ความน่าสนใจคือ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันว่า คนที่รู้จักวางขอบเขตจะมีระดับความเครียดต่ำกว่า มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่า และยังได้รับการยอมรับในที่ทำงานมากกว่า เพราะคนรอบข้างรับรู้ได้ว่า คนคนนี้มีความมั่นคงในตัวเอง การพูดคำว่าไม่ในเวลาที่เหมาะสม จึงไม่ใช่เรื่องเสียมารยาท แต่เป็นการสื่อสารที่ทำให้อีกฝ่ายเข้าใจความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น แต่แน่นอนว่าสำหรับคนไทยที่โตมากับคำว่าเกรงใจ การพูดปฏิเสธตรงๆ อาจฟังดูแรงไปหน่อย ศิลปะแห่งการวางขอบเขต จึงมักอยู่ที่วิธีการสื่อสารที่ทำให้สารถูกส่งออกไป โดยไม่ทำให้ใครรู้สึกเสียหน้า ลองคิดดูว่า ถ้าเราพูดว่า ไม่ทำค่ะ ไม่ว่าง มันก็ตรงดี แต่บรรยากาศจะกร่อยทันที แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น ขอบคุณที่นึกถึงนะคะ แต่ตอนนี้ฉันมีงานเต็มมือแล้ว กลัวว่าจะทำไม่ทัน ถ้าให้คนอื่นช่วยน่าจะออกมาดีกว่า แบบนี้น้ำเสียงยังสุภาพ แต่ชัดเจนว่าเราไม่รับภาระเพิ่มอีก สมมุติว่ามีเพื่อนร่วมงานมาขอให้ช่วยทำสไลด์ด่วนๆ ทั้งที่เรามีงานกองพะเนินอยู่แล้ว ถ้าเราตอบรับเพราะเกรงใจ ผลคือเราต้องทำงานเกินกำลัง และอาจพังทั้งของเราและของเขา แต่ถ้าเราตอบว่า ถ้าเป็นสัปดาห์หน้าฉันช่วยได้เลย แต่วันนี้กลัวว่างานที่มีอยู่จะไม่เสร็จทัน แบบนี้นอกจากเราจะกันขอบเขตไว้ได้แล้ว ยังส่งสารไปชัดๆว่า ความเกรงใจไม่จำเป็นต้องแลกกับการเสียเปรียบ อีกตัวอย่างหนึ่งคือการถูกเรียกไปประชุมที่ไม่เกี่ยวกับงานเราเลย หลายครั้งเรานั่งฟังเงียบๆ เพราะเกรงใจไม่อยากปฏิเสธ แต่ผลคือเสียเวลาครึ่งวัน โดยที่งานหลักยังค้างอยู่ การวางขอบเขตในกรณีนี้อาจเป็นการพูดว่า ประชุมน่าสนใจมากค่ะ แต่เนื้อหานี้อาจไม่ตรงกับงานที่รับผิดชอบ เดี๋ยวถ้ามีสรุปส่งมา ฉันจะได้ตามอ่านทีหลัง แบบนี้เราก็ยังแสดงความใส่ใจ แต่ก็ไม่เสียเวลานั่งอยู่โดยไม่จำเป็น ศิลปะแห่งการวางขอบเขต ไม่ได้อยู่ที่การสร้างกำแพง แต่คือการสร้างรั้วไม้เตี้ยๆที่ทุกคนมองเห็น เข้าใจและเคารพได้ การเกรงใจที่แท้จริงไม่ใช่การยอมทุกอย่าง แต่คือการเกรงใจทั้งตนเองและผู้อื่นไปพร้อมกัน ถ้าเราฝึกพูดสิ่งที่ชัดเจนด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและใส่อารมณ์ขันเล็กน้อย ขอบเขตที่เราตั้งไว้จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นยอมรับได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือทำให้เรายืนอยู่ในที่ทำงานอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องแลกความสบายใจของตัวเองไปกับคำว่า เกรงใจจนเกินเหตุ
เวลาทำงานร่วมกับคนจำนวนมาก สิ่งที่หลีกเลี่ยงแทบไม่ได้เลย คือการถูกใครบางคนล้ำเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน หรือแม้กระทั่งเส้นของอารมณ์เราเอง ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะถามหรือพูดอะไร เพราะโลกนี้เราห้ามปากคนอื่นไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือเราจะตอบสนองยังไง ให้ยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ และในขณะเดียวกันก็ปกป้องขอบเขตของเราให้ชัดเจน ในเชิงจิตวิทยา ขอบเขตหรือ boundary เป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นในใจของเรา มันช่วยกำหนดว่าตรงไหนคือพื้นที่ที่เราอนุญาตให้คนอื่นเข้ามา และตรงไหนที่เราต้องการเก็บไว้เป็นของตัวเอง คนที่ล้ำเส้นจึงเหมือนคนที่ข้ามรั้วบ้านเราโดยไม่เคาะประตู และการมีประโยคกันชน คือวิธีที่ช่วยให้เรายกมือขึ้นเบรกสถานการณ์โดยไม่ต้องระเบิดอารมณ์ เพราะสมองของเรามีแนวโน้มตอบโต้แบบอัตโนมัติเมื่อถูกกดดัน การเตรียมประโยคไว้ล่วงหน้าทำให้เราสามารถตอบได้อย่างใจเย็น แทนที่จะเผลอระเบิดออกมา นักจิตวิทยายังอธิบายด้วยว่า เวลาเราสื่อสารเพื่อปกป้องขอบเขต ถ้าเราพูดสั้น ชัด และมั่นคง อีกฝ่ายจะรับรู้ได้ว่านี่คือการประกาศเส้น ไม่ใช่การเชิญชวนให้ถกเถียง เพราะการใช้คำยาวเหยียดอธิบายมากเกินไป มักทำให้คนฟังตีความว่าเรายังเปิดช่องให้เจรจา การมีประโยคกันชนที่เรียบง่าย จึงทำให้สารถูกส่งไปตรงๆว่า เราสุภาพกับคุณ แต่ฉันก็ไม่ยอมให้คุณก้าวเข้ามาเกินไป สมมติว่ามีเพื่อนร่วมงานที่ชอบถามเรื่องส่วนตัวเกินเหตุ เช่น เงินเดือนเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ถ้าเราตอบด้วยความหงุดหงิดว่าทำไมต้องถามด้วย ก็จะกลายเป็นเปิดศึกทันที แต่ถ้าเรายิ้มแล้วตอบว่า เรื่องนี้ฉันขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า แบบนี้คือการใช้ประโยคกันชนที่ทั้งสุภาพและตัดบทชัดเจน อีกฝ่ายอาจจะแซวต่อ แต่จะไม่กล้าลากประเด็นยาวนัก เพราะเขารับรู้ว่ามีรั้วกั้นอยู่ อีกสถานการณ์คือเวลามีคนมาชอบสั่งงานแทนหัวหน้า ถ้าเราทำตามหมด เขาก็จะยิ่งได้ใจ และคิดว่าสั่งได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราตอบว่า โอเค เดี๋ยวขอเช็คกับหัวหน้าก่อนนะ จะได้ไม่สับสน แบบนี้เราไม่ได้ปฏิเสธทันที แต่ก็ทำให้เห็นว่าคำสั่งจริง ๆ ต้องผ่านช่องทางที่ถูกต้อง ซึ่งทางจิตวิทยาคือการใช้ authority reference หรือการอ้างอิงอำนาจที่แท้จริง เพื่อกันไม่ให้อีกฝ่ายแทรกเข้ามามากเกินไป อีกตัวอย่างที่เจอบ่อยคือเพื่อนร่วมงานที่ชอบแทรกงานของเรา พูดวิจารณ์แบบผู้รู้โดยไม่เคยทำเองเลย ถ้าเราเถียงกลับจะยิ่งยืดเยื้อ แต่ถ้าใช้ประโยคกันชนว่า ขอบคุณสำหรับไอเดียนะ เดี๋ยวฉันจะลองพิจารณาดูอีกที แบบนี้เราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เพราะสมองคนฟังได้รับการยอมรับเล็กน้อยทำให้เขาพอใจ แต่ขอบเขตก็ยังอยู่ที่เราจะเป็นคนตัดสินใจ หรือในบางครั้งเพื่อนร่วมงานอาจชอบถามปนสอดรู้สอดเห็น เช่น มีแฟนหรือยัง จะแต่งงานเมื่อไหร่ ซึ่งคำถามแบบนี้ในเชิงจิตวิทยา อาจทำให้เรารู้สึกถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวทันที ถ้าเราเงียบไม่ตอบก็อาจถูกตีความว่าหยิ่ง แต่ถ้าเราตอบแบบมีอารมณ์ขันเช่น ไว้วันไหนมีข่าวดีจะส่งการ์ดเชิญให้ทุกคนในออฟฟิศเลย แบบนี้คนถามก็หัวเราะออกมา บรรยากาศไม่เสีย แต่ก็ไม่ได้คำตอบจริง ๆ ซึ่งคือการปกป้องพื้นที่ส่วนตัวด้วยอารมณ์ขัน ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าประโยคกันชนไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะ แต่มีไว้เพื่อคุยอย่างผู้ใหญ่ที่ยังรักษาความสัมพันธ์ร่วมงานได้ คนที่ฟังพอดแคสต์เรื่องนี้จะเข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถาม ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกคำสั่ง และไม่จำเป็นต้องยอมให้ใครมาล้ำเส้นแทรกงานเสมอไป การมีคำพูดสั้นๆ ที่เตรียมไว้ ช่วยให้เราปลอดภัยทั้งอารมณ์และพื้นที่ส่วนตัว
เวลาพูดถึงคำว่าเพื่อนร่วมงาน หลายคนอาจจะนึกถึงทั้งมิตรภาพแล้วก็ความปวดหัวในเวลาเดียวกัน มันเหมือนมีเส้นบางๆอ่ะที่คั่นอยู่ระหว่างการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน กับการก้าวล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวที่เราไม่ได้เชื้อเชิญ และเส้นนั้นก็มักจะพร่าเรือนโดยเฉพาะในที่ทำงานที่เราต้องเจอกันแทบทุกวัน ยิ่งทำงานเป็นนานๆความใกล้ชิดก็อาจทำให้ใครบางคนเผลอคิดว่า มีสิทธิ์ถาม มีสิทธิ์รู้ หรือแม้แต่มีสิทธิ์ตัดสินชีวิตเรา ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าขอบเขตส่วนบุคคลหรือ personal boundaries ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องกายภาพอย่างระยะห่างเวลาคุยกัน แต่ยังรวมถึงขอบเขตทางอารมณ์ ความคิดและข้อมูลส่วนตัวด้วย การที่ใครบางคนเข้ามาล้ำเส้น มันกระทบกับความรู้สึกปลอดภัยภายในใจเรา เพราะโดยธรรมชาติแล้วเราต้องการควบคุมสิ่งที่จะแชร์ออกไป และสิ่งที่อยากเก็บเอาไว้กับตัวเอง การที่ถูกถามเรื่องเงินเดือน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว โดยที่ไม่ได้สมัครใจตอบ จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ มันคือการถูกบังคับให้เปิดพื้นที่ส่วนตัวโดยไม่ยินยอม ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่วัฒนธรรมการทำงานในบ้านเราอ่ะ บางทีก็ปนเประหว่างการทำงานกับการเป็นพี่น้องในที่ทำงาน การถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน หรือเงินเดือนขึ้นไหมปีนี้ ถูกมองว่าเป็นการหยอกล้อสนุกสนาน ทั้งที่จริง ๆ มันคือการก้าวข้ามเส้นใครบางคนแบบเต็มๆ แต่เพราะสังคมเราถูกปลูกฝังให้เกรงใจ ให้ไม่อยากทำให้บรรยากาศเสีย เราเลยยิ้มยิ้มกลับไป ทั้งที่ในใจอะอยากจะเปลี่ยนเรื่องคุยให้ไวที่สุด ความท้าทายจึงอยู่ที่การรักษาเส้นนั้น ให้อยู่ในจุดที่เรายังสบายใจ แต่ไม่ทำให้บรรยากาศทำงานพังไปด้วย การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่แฝงอารมณ์ขันช่วยได้มาก เพราะการใช้คำพูดที่เบาๆทำให้คนฟังไม่รู้สึกถูกดัดหลัง แต่ก็เข้าใจว่าเรามีขอบเขตที่อยากให้เขาเคารพ สมองคนเราจะตอบสนองเชิงบวกต่อเสียงหัวเราะ หรือโทนที่ผ่อนคลายมากกว่าการเผชิญหน้าแบบจริงจังตรงๆ และนั่นคือศิลปะเล็กๆ ของการวางเส้นในสังคมการทำงาน ลองนึกภาพว่ามีคนเดินมาหาที่โต๊ะ ตอนบ่ายๆ พร้อมชากาแฟในมือ แล้วถามตรงๆว่า ได้ข่าวว่ากำลังคุยกับแฟนเก่าอยู่จริงหรือเปล่า แค่ฟังประโยคนี้ก็เหมือนโดนเปิดประตูห้องนอนส่วนตัวโดยไม่เคาะ ถ้าเราตอบด้วยความหงุดหงิด ก็อาจทำให้บรรยากาศเสียทั้งบ่าย แต่ถ้าเราหยุดนิดนึงแล้วตอบกลับว่า อ๋อ เรื่องนั้นเก็บไว้เป็นซีรีส์ดราม่าภาคต่อดีกว่า ไว้วันไหนฉันเปิดกล้องจะเรียกมาเป็นผู้ชมคนแรก แบบนี้ทั้งเราก็ยังได้รักษาความเป็นส่วนตัวไว้ได้ และอีกฝ่ายก็หัวเราะกลบเกลื่อน โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกตำหนิ หรือในบางครั้ง เพื่อนร่วมงานอาจทำตัวเหมือนหัวหน้าโดยที่ไม่ได้รับมอบหมาย เดินมาบอกว่างานนี้คุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะ ในใจเราก็อาจคิดว่าอ้าวนี่ฉันมีเจ้านายสองคนตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ถ้าเราตอบกลับด้วยอารมณ์ขันเล็กน้อย เช่น อืม ถ้างานนี้ออกมาดีเดี๋ยวฉันจะใส่ชื่อคุณเป็นที่ปรึกษาพิเศษนะ จะได้มีเครดิตไปเล่าในเรซูเม่ แบบนี้นอกจากจะกันขอบเขตชัดแล้ว ยังใส่ความขำลงไป ให้บรรยากาศไม่ตึงเครียด สุดท้ายแล้วเส้นบางๆ ระหว่างเพื่อนร่วมงานกับความเป็นส่วนตัว ไม่ได้อยู่ที่ใครกำหนด แต่อยู่ที่เราสื่อสารให้ชัดว่า พื้นที่ตรงไหนที่เราอนุญาต และพื้นที่ตรงไหนที่เราอยากเก็บไว้กับตัวเอง การรู้จักหัวเราะบ้าง ตอบเบี่ยงบ้าง แต่ยังมั่นคงในสิ่งที่เราสบายใจ คือทักษะที่ช่วยให้ชีวิตการทำงานเบาลงจริง ๆ และบางครั้งเมื่อเราเริ่มต้นวางเส้นอย่างอ่อนโยน คนรอบตัวก็มักจะเรียนรู้ที่จะเคารพเส้นนั้นเองโดยไม่ต้องออกคำสั่งเลย
ในชีวิตการทำงานแทบทุกที่ มักจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่มีพลังแปลกประหลาด เขาไม่ใช่หัวหน้า ไม่ได้มีตำแหน่งที่สูงกว่า แต่กลับมีนิสัยชอบออกคำสั่ง ราวกับเป็นเจ้านายจำเป็น การทำงานกับคนประเภทนี้สร้างทั้งเสียงหัวเราะ และเสียงถอนหายใจในแต่ละวัน เพราะในแง่หนึ่งเราก็รู้ว่า เขาไม่ได้มีอำนาจจริง ๆ แต่ในอีกแง่หนึ่ง เราก็ยังต้องทำงานร่วมกับเขาอยู่ดี ความลำบากมันเลยอยู่ตรงการหาสมดุลว่า จะจัดการยังไงให้เรายังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ แต่ก็ไม่กลายเป็นลูกน้องเถื่อนของใครโดยไม่สมัครใจ ในเชิงบริบท พฤติกรรมแบบนี้มักเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย บางคนรู้สึกว่าตัวเองมีประสบการณ์มากกว่า จึงอยากกำหนดทิศทางให้งานเดินไปตามที่เขาคิด บางคนอาจมีความมั่นใจสูงเกินไป หรือไม่แน่ใจในบทบาทของตัวเอง จนต้องเติมเต็มด้วยการสั่งคนอื่น และบางครั้ง ระบบในองค์กรเองก็เอื้อให้คนแบบนี้เกิดขึ้น เพราะโครงสร้างการทำงานไม่ชัดเจน ไม่มีเส้นแบ่งที่แน่นอนว่า ใครมีอำนาจตัดสินใจเรื่องไหนบ้าง ความคลุมเครือแบบนี้กลายเป็นช่องโหว่ให้เพื่อนร่วมงานบางคนก้าวเข้ามาเล่นบทหัวหน้าโดยไม่รู้ตัว ปัญหาคือ เมื่อใครบางคนทำตัวเป็นเจ้านายโดยไม่ได้รับการแต่งตั้ง คนที่ต้องรับผลกระทบก็คือเราและทีม เพราะงานที่ควรจะไหลไปตามโครงสร้าง มักจะสะดุดเพราะมีเสียงสั่งการที่ไม่เป็นทางการเข้ามาแทรก สมองมนุษย์ทำงานได้ดีเมื่อรู้ว่าต้องฟังใครเป็นหลัก การมีเจ้านายจำเป็นสองสามคนพร้อมกันทำให้เกิดความสับสน และที่แย่กว่านั้นคือทำให้บรรยากาศการทำงานตึงเครียด เพราะทุกคนรู้สึกเหมือนถูกควบคุมตลอดเวลา การรับมือกับคนประเภทนี้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเผชิญหน้าอย่างดุเดือด หรือทำตัวแข็งกร้าวตลอดเวลา จริง ๆ แล้วเคล็ดลับอยู่ที่การสื่อสารที่ชัดเจนและมีอารมณ์ขันพอสมควร เพราะการตอบโต้แบบตัดบททันทีอาจทำให้กลายเป็นความขัดแย้งใหญ่โดยไม่จำเป็น แต่ถ้าเราใช้วิธีแสดงขอบเขตด้วยน้ำเสียงเบาๆ หรือใส่ความขันเล็กน้อย ก็จะช่วยกันสถานการณ์ได้ดีขึ้น และยังรักษาหน้าของอีกฝ่ายไว้ด้วย สมมุติว่ามีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดินมาบอกว่า งานนี้คุณต้องแก้ใหม่ทั้งหมดนะ เพราะเขาคิดว่าวิธีนี้ดีกว่า ถ้าเรารีบเถียงว่าไม่ใช่หน้าที่คุณที่จะมาสั่งงานฉัน มันอาจจะทำให้เรื่องใหญ่โต แต่ถ้าเราตอบว่า ขอบคุณมากนะสำหรับคำแนะนำ เดี๋ยวฉันจะลองไปปรึกษาหัวหน้าดูอีกที ถ้าโอเคก็คงได้ใช้วิธีที่คุณว่า แบบนี้เราก็ยังไม่ปฏิเสธตรงๆ แต่ก็กันขอบเขตให้ชัดว่าอำนาจตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่เขา
หรือถ้าเจอแบบโหดๆที่สั่งเหมือนแจกภารกิจรายวัน เราอาจตอบติดตลกว่า อืม เหมือนวันนี้ได้หัวหน้าเพิ่มอีกคนแล้วนะ งั้นเดี๋ยวฉันขอเช็คกับหัวหน้าตัวจริงก่อนละกัน จะได้ไม่งงว่าใครสั่งใคร แบบนี้เราก็ยังรักษาโทนสนุกไว้ แต่ส่งสารออกไปว่าเราไม่ทำตามคำสั่งซ้อนทับโดยไม่ผ่านระบบ ความจริงคือ คนที่ชอบสั่งแทนหัวหน้า อาจไม่ได้ตั้งใจร้าย เขาอาจอยากช่วย อาจอยากแสดงศักยภาพ หรืออาจแค่เคยชินกับการควบคุม แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไร เราเองก็ต้องรู้จักวางเส้นเอาไว้เพื่อรักษาสมดุลของงานและสุขภาพจิตของเรา การจัดการกับเจ้านายจำเป็นจึงไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะ แต่เป็นเรื่องของการหาวิธีทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ โดยที่งานเดินไปข้างหน้า และเราไม่ต้องรู้สึกว่ามีเจ้านายเถื่อนเพิ่มมาอีกคนทุกวัน
ในที่ทำงานทุกแห่ง เรามักจะเจอคนประเภทหนึ่งที่มีพรสวรรค์พิเศษ นั่นคือความสามารถในการวิจารณ์ทุกอย่างรอบตัว โดยไม่จำเป็นต้องลงมือทำเอง พูดให้ชัดก็คือ เก่งแทรกงานคนอื่น แต่ไม่เคยจับงานจริงจังสักที และสิ่งที่ทำให้เราปวดหัว ไม่ใช่แค่คำพูดของเขา แต่มันคือพลังงานลบ ที่กระทบกับความมั่นใจ และสมาธิของเราโดยตรง หลายครั้งเรากำลังตั้งใจทำงาน แต่ก็มีเสียงมาคอมเมนต์ว่า น่าจะทำแบบนี้สิ หรือ น่าจะเปลี่ยนตรงนั้นนะ โดยที่เจ้าตัวไม่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยจริง ๆ ในเชิงจิตวิทยา พฤติกรรมนี้อาจเกิดจากความต้องการควบคุม หรือความรู้สึกอยากมีส่วนร่วม แต่ไม่กล้าเสี่ยงลงมือ คนที่ชอบวิจารณ์มากกว่าทำมักจะหลีกเลี่ยงความล้มเหลว ด้วยการผลักความรับผิดชอบไปที่คนอื่น แต่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ว่า ตนเองมีไอเดีย มีความรู้ หรือมีประสบการณ์มากพอที่จะชี้แนะได้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้างานออกมาดี เขาก็จะได้เครดิตว่าเคยเสนอไว้ แต่ถ้างานออกมาแย่ เขาก็ปลอดภัย เพราะไม่ได้เป็นคนลงมือ ความย้อนแย้งนี้แหละ ที่ทำให้เราเหนื่อย แต่ในมุมกลับ การรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่วิจารณ์เก่งกว่าลงมือ ไม่ใช่การตัดเขาออกไปจากวงจรงานเสมอไป จริงๆ แล้ว ถ้าเราจัดการดี คนแบบนี้อาจถูกเปลี่ยนจากเสียงรบกวน ให้กลายเป็นทรัพยากรได้ เพราะเบื้องหลังคำวิจารณ์บางอย่าง อาจมีข้อมูลหรือมุมมองที่เราเองไม่ได้เห็น เพียงแต่ปัญหาคือวิธีการพูดของเขาทำให้เรารู้สึกถูกแทรกมากกว่าจะได้รับความช่วยเหลือ หัวใจสำคัญคือการวางบทบาทให้ชัดเจน และส่งสารกลับไปอย่างมั่นคง ลองมองว่าเพื่อนร่วมงานประเภทนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ แต่เป็นเหมือน commentator ในรายการประกวดที่พูดทุกอย่างโดยไม่ต้องขึ้นเวที เราไม่ได้จำเป็นต้องเถียงทุกคำที่เขาพูด แต่เราสามารถใช้วิธีรับไว้ก่อน แล้วเลือกหยิบสิ่งที่เป็นประโยชน์จริง ๆ วิธีนี้ทำให้เราไม่เสียพลังไปกับการปะทะ และยังแสดงให้เห็นว่าเรามีวิจารณญาณของตัวเอง
สมมุติว่ากำลังทำรายงาน แล้วมีเพื่อนร่วมงานเดินมาบอกว่า แบบฟอนต์นี้ไม่มืออาชีพเลยนะ น่าจะใช้ฟอนต์ที่ดูดีกว่านี้ ทั้งที่เขาไม่เคยทำรายงานสักชิ้น ถ้าเราเถียงทันทีว่า คุณก็ไม่ได้ทำงานนี้ทำไมต้องมาแทรก มันก็จะบานปลาย แต่ถ้าเราตอบว่า อ๋อ ขอบคุณมากที่สังเกต เดี๋ยวฉันลองเช็คกับทีมอีกทีว่าอยากใช้ฟอนต์ไหน แบบนี้เราก็ยังรักษาน้ำเสียงสุภาพ แต่ตัดแรงกดดันออกไป หรือถ้าอยากใส่ความขำเล็กน้อย ก็อาจตอบว่า ดีเลย งั้นเดี๋ยวฉันจดชื่อตำแหน่งใหม่ให้คุณ เป็นที่ปรึกษาฟอนต์ประจำทีม แบบนี้คนฟังก็จะหัวเราะออกมา และเราก็ยังคุมเกมไว้ได้ อีกตัวอย่างคือ เวลามีคนแทรกงานในโปรเจกต์ที่เรารับผิดชอบ เขามักจะพูดว่าทำไมไม่ลองวิธีนี้ล่ะ มันน่าจะดีกว่า ซึ่งบางทีก็ฟังเหมือนคำสั่งแฝงมากกว่าคำแนะนำ ถ้าเราปล่อยไปโดยไม่พูดอะไร งานอาจหลุดจากทิศทางที่ตั้งไว้ แต่ถ้าเราตอบอย่างมั่นใจว่า ฟังดูน่าสนใจนะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปปรึกษากับหัวหน้าดู ถ้าโอเคคงได้ลองใช้ แบบนี้ก็เป็นการกันเขาออกจากการตัดสินใจโดยตรง แต่ไม่ทำให้เขารู้สึกถูกปฏิเสธ การจัดการกับเพื่อนร่วมงานที่ชอบแทรกงานจึงไม่ใช่เรื่องของการเผชิญหน้าอย่างเดียว แต่เป็นการโน้มน้าวให้เขาเข้าใจว่า เรามีระบบ มีขั้นตอน และมีความรับผิดชอบของตัวเอง ยิ่งเราสามารถตอบด้วยความมั่นคงและผสมอารมณ์ขันเข้าไปได้เท่าไหร่ เส้นแบ่งระหว่างการช่วยเหลือกับการแทรกแซงก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเวลาผ่านไป เขาจะเรียนรู้เองว่า การวิจารณ์อย่างเดียวไม่ได้ทำให้งานดีขึ้น แต่การเคารพบทบาทซึ่งกันและกันต่างหาก ที่ทำให้ทีมเดินไปข้างหน้าได้จริง